เรื่องผีอาจารย์ใหญ่ เรื่องราวต่อไปนี้เกิดขึ้นเมื่อเกือบ 30 ปีที่แล้ว ตอนนั้นเรามีอาชีพเป็นข้าราชการ ในขณะเดียวกันก็สนใจศึกษาในด้านธรรมะ จนกระทั่งวันหนึ่งก็ตัดสินใจที่จะทำกรรมฐาน โดยวิธีการพินิจร่างไร้วิญญาณ เพื่อเป็นการปลงและขัดเกลาจิตใจ ตอนนั้นเราอาศัยอยู่แถวปากคลองตลาด ในวันหยุดวันหนึ่ง เราตัดสินใจเดินข้ามฝั่งไปยังโรงพยาบาล ที่ถือว่าเก่าแก่และมีประวัติยาวนานแห่งหนึ่งของกรุงเทพ ในขณะที่เดินไปนั้น จมูกก็ได้กลิ่นของฟอร์มาลีนลอยฟุ้งจนเตะจมูก แน่นอนว่าเป้าหมายของเราก็คือ ห้องที่เก็บร่างอาจารย์ใหญ่เอาไว้ ซึ่งอยู่บนชั้นสองของอาคารหลังนี้ เมื่อเข้าไปแล้ว จะพบว่าด้านในจะมีตู้กระจกใบใหญ่ ถูกตั้งขึ้นไว้2ตู้ด้วยกัน ภายในบรรจุร่างอาจารย์ใหญ่ที่สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเป็นเพศหญิง ซึ่งซีกหนึ่งของร่างนั้น ชั้นหนังกำพร้าได้ถูกลอกออก ทำให้มองเห็นชั้นกล้ามเนื้อและระบบประสาทต่างๆ ซึ่งคงถูกนำมาใช้ในการศึกษาอนาโตมีของนักเรียนแพทย์มาก่อน ไม่ห่างกันนั้นจะมีอีกหนึ่งตู้วางนอนเอาไว้ ซึ่งบรรจุร่างอาจารย์ใหญ่เพศหญิงอีกท่าน แต่แขนข้างขวาถูกแยกออกมาวางไว้ข้างๆกัน เราใช้เวลาอยู่ราวๆ 20 นาที ในการเพ่งพินิจพิจารณา ร่างที่บัดนี้ไร้ซึ่งวิญญาณของผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นคน มีลมหายใจเหมือนเราๆท่านๆ แต่มีความเสียสละร่างกาย บริจาคร่างกายของตน เพื่อใช้ในการศึกษาด้านการแพทย์ เพื่อความก้าวหน้าของมนุษย์ทุกคน เราภาวนาขอให้วิญญาณของท่านได้รับผลบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ จากนั้นก็ผละออกจากตรงนั้น และไปพบโหลดองทารกใกล้ๆกันอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่จะเดินกลับลงมาที่ชั้นล่าง สายตาได้มองทอดยาวไปตามทางเดินที่ร้างซึ่งผู้คน แม้ว่าที่นี่จะเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ มีคนไข้เข้าออกเนืองแน่นอยู่ทุกวัน แต่ดูเหมือนที่อาคารหลังนี้จะแตกต่างออกไป มันทำให้รู้สึกเยือกเย็น เหยียบเข้าไปในวังเวงจนขนลุก เราเดินออกไปตามทางที่ทอดยาว กระทั่งสังเกตเห็นว่าทางด้านซ้ายมือมีเตียงเรียงชิดอยู่ติดข้างกำแพง ภายในนั้นมีอะไรอยู่ไม่ทราบได้ เพราะถูกผ้าคลุมสีขาวปิดไว้อย่างมิดชิด ทีแรกคิดว่าจะลองแง้มผ้าขึ้นมาดู แต่ในที่สุดก็เปลี่ยนใจ อาจจะด้วยความกลัว หรือความรู้สึกแปลกๆในใจบางอย่างที่รบกวนอยู่ และคิดว่าคงพอแล้วสำหรับวันนี้ คืนนั้น คืนวันศุกร์ มีธุระต้องเดินทางไปที่วัดในจังหวัดระยองที่บ้านค่าย วัดจะอยู่บนภูเขา พอถึงที่วัดก็นอนพักผ่อน แล้วก็ได้ฝันว่า มีผู้หญิงกวักมือเรียก จึงเดินเข้าไปหาผู้หญิงคนนั้น แล้วก็เดินจูงมือกันไป ด้วยมือด้านขวา กระทั่งสายตาของเราก็สังเกตเห็นว่า ข้อมือของผู้หญิงคนนี้ขาดหายไป มาสะดุ้งตื่นเพราะว่าได้ยินเสียงระฆังเช้าของวัดตอนเช้า เลยเล่าความฝันให้กับหลวงพ่อได้รับฟัง หลวงพ่อพอฟังแล้วก็นิ่ง ท่านพูดแค่ว่า ให้หมั่นภาวนานะ เมื่อได้ยินแบบนั้นก็ใจคอไม่ค่อยดี วันอาทิตย์เราก็เดินทางกลับกรุงเทพ หลังจากนั้นไม่กี่วัน ระหว่างที่ทำงานอยู่ที่ออฟฟิศ ในช่วงพักเที่ยง หลังจากทานข้าวเสร็จ ก็คิดว่าจะงีบหลับสักประเดี๋ยว แต่ระหว่างที่กำลังนอนอยู่ ความรู้สึกเหมือนกลึ่งหลับกลึ่งตื่น แล้วก็เหมือนอากาศมันหนักๆ หูก็ได้ยินเสียงลมพัดอื้ออึง ในขณะที่ขยับตัวไม่ได้ และเหมือนได้ยินเสียงคนคุยกันเบาๆ แต่ก็จับใจความไม่ได้ เพราะเสียงลมพัดอยู่ในหูแรงมาก เราตกใจมาก ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองกันแน่ จนสักพักก็จับใจความเสียงที่คุยกันได้ความว่า เอามันไปเลย เราได้ยินแล้วขนลุกวาบไปทั้งตัว อยากจะวิ่งหนี แต่ก็ขยับไปไหนไม่ได้ ตาก็มองไม่เห็น รับรู้ได้แต่เสียง มีความรู้สึกเหมือนใจจะขาดให้ได้ เราจึงคิดถึงคำพูดของหลวงพ่อว่า ให้ภาวนา จึงพยายามใจเย็น ตั้งสติให้ได้มากที่สุด ผ่อนลมหายใจ และก็ภาวนาสักพัก เหมือนมีอะไรบางอย่างมากลิ้งอยู่ที่กระหม่อม และมีความรู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างอุ่นๆ ไหลลงมาจากกระหม่อมไปจนทั่วร่างกาย แล้วเสียงทุกอย่างก็สงบลงจนรู้สึกขยับตัวได้ เราจึงเดินทางไปวัดที่ระยองอีกครั้ง แล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่พบมาให้หลวงพ่อได้รับฟัง หลวงพ่อท่านจึงบอกว่า มันเป็นอาการของคนกำลังจะตาย โดยไม่มีสติ อาการจะเป็นแบบนี้ ให้จำเอาไว้ หลังจากนั้นมา เราก็ไม่กล้าไปที่โรงพยาบาลแห่งนั้นอีกเลย กระทั่งวันหนึ่ง ได้มีโอกาสฟังเทป การเดินธุดงค์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านพูดถึงการวิปัสสนากรรมฐานว่า เวลาเดินธุดงค์ตามป่านั้น หากได้พบเจอศพต้องทำอย่างไร วิธีการพิจารณาควรทำอย่างไร จึงรู้ว่าสิ่งที่ตัวเราทำเองนั้นทำไปไม่ถูกต้อง เวลาไปเจอร่างของผู้ไร้วิญญาณ อย่ายืนค้ำหัว หรือยืนตรงต่อหน้าตรงๆ แต่ให้ยืนเยื้องๆไปทางซ้ายหรือขวา และให้ยืนเหนือลม เพราะถ้าเราได้กลิ่นของศพ จะทำให้เรารู้สึกผะอืดผะอม และอยากจะอาเจียน การแสดงอาการเหล่านี้ต่อหน้าร่างของพวกเขา จึงเป็นการไม่ให้เกียรติคนตายโดยไม่รู้ตัว ยิ่งไปกว่านั้น การที่เราไปยืนตรงๆต่อหน้าศพ มันเป็นการไปขวางทางของพวกอสูรกายก็ดี หรือเหล่าเปรตที่จะเข้ามาดูดกินน้ำเหลือง หลังจากนั้น ตอนที่ได้ไปวัดที่ระยองอีก ก็ได้ไปเล่าเรื่องที่พบมาให้กับหลวงพี่ที่วัดฟังด้วย พอหลวงพี่ได้ฟัง ก็อยากจะไปดูด้วย โดยให้เราพาไป เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องกลับไปอีก ทั้งๆที่ไม่ได้อยากเข้าไปแล้ว แต่ครั้งนี้มีน้องไปด้วยกับพระลูกวัดตามไปด้วยอีกคนหนึ่ง จึงรวมเป็น4คนด้วยกัน พอไปถึงที่โรงพยาบาลก็เหมือนเดิม กลิ่นฟอร์มาลีนลอยฟุ้งอยู่ทั่วโรงพยาบาล เราและน้องพร้อมกับหลวงพี่อีก2รูป ก็ขึ้นไปดูห้องอาจารย์ใหญ่ สักพักก็ลงมาข้างล่าง เราก็ถามน้องว่าได้กลิ่นฟอร์มาลีนไหม น้องก็ตอบว่าได้กลิ่นแรงมาก แล้วก็ถามหลวงพี่ แต่หลวงพี่ทั้งสองรูปบอกว่าไม่ได้กลิ่นฟอร์มาลีนเลย เราจึงคิดว่านี่คงเป็นการให้เกียรติพระภิกษุสงฆ์ของเหล่าอาจารย์ใหญ่ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด